สวัสดีค่ะ พบกับ Am farm เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาให้อาหารหมูกันนะคะ นี่ก็คือถังใส่อาหารหมูนั่นเองนะคะ มีถามกันเข้ามานะคะ ว่าการให้อาหารหมูขุนแบบถูกต้อง ระหว่างการให้เป็นเวลากับการให้ตลอดเวลา อันไหนดีกว่ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงการให้อาหารหมูกันนะคะ ค่ะ คอกที่แอมเลี้ยงอยู่นะคะ ก็คือจะใช้วิธีการแบ่งเป็น2ช่วง ก็คือในช่วงแรกๆ ช่วงลูกหมูเพิ่งเอามาลงนะ เราจะให้อาหารหมูเป็นเวลานะคะ ก็คือเป็นเวลาทุกคนเป็นเวลาก็คือเช้าเที่ยงเย็นนะคะ เช้าเที่ยงเย็นก็คือเราจะกะเอาว่ามื้อเช้าเราก็จะกะว่าให้เขากินตัวละกี่กิโล แล้วก็ใส่ลงไปให้เขากินเช้าจนถึงเที่ยง กะว่าให้กินหมดพอดีนะคะ พอมื้อเที่ยงเราก็ไปใส่ให้ใหม่นะคะ กะว่าให้กินจนถึงตอนเย็นให้หมดพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ส่วนในมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นเราจะให้เขาเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเผื่อว่าให้เขากินอยู่ทั้งคืนนะคะ ให้กินพอกับปริมาณจำนวนต่อ1คืนนะคะ เพราะว่ากลางคืนเราเปิดไฟไว้ให้เขา เขาก็จะกินอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาจะไม่นอนเนาะ ถ้านอนก็คือนอนแป๊บนึงแล้วก็จะตื่นขึ้นมากินนะคะ เพราะฉะนั้นกลางคืนนี่สำคัญนะคะ เขายิ่งกินเยอะก็ยิ่งโตไวนะคะ รอบก็จะเร็วแล้วก็ได้ขายไวเนาะ
จากการเปรียบเทียบนะในการเลี้ยงหมูรุ่นที่แล้วนะคะ ระหว่างการให้อาหารหมูเป็นเวลากับการให้ตลอดเวลา มีข้อแตกต่างกันก็คือ คอกที่ให้เป็นเวลาจะกินได้ดีกินได้เยอะโตไวกว่า คาดว่าเป็นเพราะอาหารที่เราให้ใส่เข้าไปเนี่ย มันเป็นอาหารที่ใหม่อยู่ตลอดเวลา แล้วอาหารสังเกตดูว่าถ้าเราเพิ่งแกะออกจากกระสอบใหม่ๆเนี่ย เขาจะมีกลิ่นหอมน่ากินนะคะ เพราะฉะนั้นคาดว่าก็น่าจะเป็นตรงนี้ เพราะว่าเขาคงจะชอบนะคะ ก็กินได้เยอะก็เลยโตไวนะคะ ก็จะต่างกับคอกที่ใส่ให้ตลอดเวลาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เล็กเลย ก็คือเขาจะกินได้ตลอดเวลาก็จริง แต่ว่าไอ้พวกที่กินไม่หมดที่เหลือเขาก็จะคุ้ยเขี่ยเล่น เป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุด้วยนะคะ แล้วก็มีแมงวันเนี่ยมาตอมอาหารด้วยนะคะ เผลอๆทำให้ท้องเสียได้ด้วยนะคะ อันนั้นเป็นการให้อาหารในช่วงแรกๆนะคะ แต่ว่าถ้าตัวเท่านี้แล้วเนี่ยก็จะเริ่มให้ทั้งกระสอบใส่ลงไปได้เลยนะคะ ก็เขาก็จะกินหมด เกือบๆหมดนะ ถ้าไม่หมดมันก็แล้วแต่จำนวนหมูของเราด้วยว่าคอกหนึ่งมีกี่ตัวนะคะ ก็ในช่วงที่โตเนี่ยอาหารหมดวันต่อวันก็ถือว่าเป็นอาหารใหม่อยู่ตลอดก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ช่วงโตแล้วเนี่ยก็จะ ให้ดูแลง่ายหน่อยนะคะ ก็จะ ไม่เหมือนตอนแรกๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ